เลย นาโอนายนาเวอร์น้องคุณครูนักเหมือนควางน้ำประคงคา
น้องเอ๋ยคุณครูนักเหมือนกวางน้ำปลากงกา
กินกินใจเองและน้อง
กินกินใจ แห้งแล้วแมวไล่มายังไม่รู้ศีลก็ไม่รู้สุด
ไล่มา ไล่มายังไม่รู้สิ้นไม่รู้สุด
แล้ว10 นิ้วลูกจะยก
ยกและลูกฉันเฉย
ยกแล้วตำเนินสรรเสริญไหว้บุญคุณพระพุทธ
เนิน น้องเอ้ยดำเนินจันเจิญจะไหว้คุณพระพุทธ
จำศีลอยู่แล้วนะแม่นะไม่บริสุทธิ์ไหว้พระเสียก่อนต่อสวดมนต์
ดีสุด น้องเอ้ยว่าดีสุดนะไหว้พระเสียก่อนต่อสวดมนต์
ขอไหว้พระพุทธธรรมสงฆ์เจ้าและยกไหว้ใจกล่าวใส่ผม
น้องเอ้ยทำตรงเจ้ายกไหว้ใส่กล่าวใส่ผม
ทำได้ให้ดีมีคนรักหยุดผักให้ดีมีคนชม
น้องเอ้ยมีคนรักก็หยุดปักให้ดีมีคนชม
ยกไว้ใส่กราวใส่ผมย่อไว้บังคมทุกราตรี
น้องเอ้ยใส่ผมก็ย่อไหว้บังคมนั้นทุกราตรี
ว่าโยเอ้
ย่อไรละน้องย่อเอ๋ย
ย โยเอ้ยโยไว้ปลายต้นอะไรโยไว้เปย
น้องเอ๋ยย่อไว้
น้องเอ้ยย่อไหว้ไปส่วนนอได้ย่อไหว้ไป
โยไว้พระจันทร์
ไว้ละน้องพระ
แล้ว
พระจันทร์
จันทร์
นี่จองแสงเสยแจ้งจบครบไปในโซ่รถ
แสงใส น้องเอ้ยแสงใสแสงจบปไปในโซ่รถ
มาไหว้พระอินทร์พระพรหมพระยมพระการ
ไว้
ปากการ
อยู่ไม่ได้นานลงมาหมด
น้องเอ้ยปากการก็อยู่ไม่ได้นานลงมาหมด
ไว้ตาวินโทจันโซรดกะฉันตายไว้มอดในวัน
ตายไว้หมดในวันนี้
น้องเอ้ยจันโซ่รถก็จันตายไว้หมดในวันนี้
แล้วมาย่อเอ๋ยผมย่อไว้อาจารย์นอมทนได้ปราณี
น้องเอ้ยย่อไว้คุณกูทันได้มาปลานี้
ก็จับก็เสียง
ดีครับนานเสียง
น้องเอ้ยเกลียงดีลูกนี่กล่าวกำรำกล่าวจิต
น้องเอ้ยเกียงดีลูกนี้เก่ากำลำเก้าจิต
เกลี้ยงดีลูกนี่กล่าวคำรำก้าวจิต
แล้วกลางคืนผมจะไหว้
ไว้และลูกผมไว
พี่ไอเลย
ไหว้แล้วล่ว้งพระจันทร์เจ้าพอเช้าเช้าจะไหว้พระอาทิตย์
น้องเอ้ยจันเจ้าเจ้าเจ้าอยู่ไอ้ฟ้าติด
น้องเอ๋ยจันเจ้า
ทั้งบททั้งบาทโพนะถ้าลูกร้องผิดและผิดหน่อยจะขอขมา
ลองปิด น้องเอ้ยลองปิดปิดหน่อยจะก็ความเก่ามา
น้องเอ๋ยน้องปิด
ก็ปันยม
เอ้ยปัญโยมมาตราจมไปด้วยความปัญญา
จะจมไปด้วยความปัญญา
กดจับกดเสียง
ก็ซับก็เสียง
พอบางหน้าให้ปัญญาลูกมามันน้ำเลย
บางล่า น้องเอ้ยบางล่าปัญญาลูกมาเหมือนน้ำเลย
ก็จับก็เที่ยงให้เกียงคงกาเหมือนคงเจ้าว่าคงเจ้าเธย
เอ้ยให้กึกกองเหมือนกองจะว่าก็เจ้าเตย
ก็จับก็เสียงไอ้เกลียงเสย
เอ้ยเกียงเสย
ได้มาเหมือนโทธารา
น้ องเอ้ยเกียงไส้ก็เลยมาเหมือนโตตาลา
โอ้นี่โอดเลววาดวาย
วัดไหว
โอดเลววาดวายรำไหว้พระเทวดา
วัดไหว น้องเอ้ยวัดไหวลำไหวปฏิโอดา
เฮอว่าโอดแล้ววัดวายรำไหว้ครูมโนรา
วัดไหว น้องเอ้ยวัดไหวลำไหวกูโมโนลา
ออกครูเจ้าเอ๋ยครูสอนรำซาเดืองก่อนน้ำมาต้องอ่ะ
กูซ่อน ว่ากูเอ้ยกูซ่อนซาเดือง
จ้าเดืองก่อนหน้ามาโตมากระดองเดืองก่อนโตมาละน้อง
น้องเอ้ย เรื่องก่อนนมาต้องอาว่ากูเอ้ยนะว่ากูซ่อนซาเดืองก่อนโตอา
เดืองก่อนก็มาโตมาว่าครูเอ้ย
เด้ว่าครูสอนเขียนหนังสือ
ช่วยแล้วน้องนาเขียนนางซื้อ
ซ่อน
เขียนแล้วเจ้าหนังสือ
ตั้งซื้อ
ห้าหรือครูสอนรัฐบาโดยา
ว่ากูซ่อนนั่งซื้อ
ห้าเดือนครูสอนรำโนรา
ดังห้าหรือครูสอนดำโดราน้อง
ครูสอนรำโนราละน้องครูสอน
ครูสอนดำโดราละน้อง ครูสอนดำโดรา
ลำโนลาว่ากูซ่อนเกียนนั่งซื้อ
ห้าหรือครูสอนดำโดร
หรือกูซ่อนลำโน ลา
กะเทนั้นครูสอนผูกพา
า ผู้พา
ว่าครูสอนผูกพา
ผู้
ปกปา
สอนข้าให้ส่งกำไร
ครูสอนผู้พา
ซ่อนปกปาซ่อนกายตรงนวกรรมไหม
สอน
กะน้องเอ้ยโซละกะไม่ละน้อง
ดอกเอ้ยไอ้โตกำเลยละดอก
กายตรงนวกรรมไหมว่ากูซ่อนลายผู้ปาซ่อนกายตรงกรรมไหม
ว่าครูสอน สอนกายตรง
และครูโซในครอบนี่เสิร์ชหน่อย
อมแล้วปีหน้าเสิร์ชหน่อย
โอเล็บนี่เล่นี่เสิร์ชหน่อยรำทาจับซอยพวงมาเลย
ครูสอนจบหน่อย
รำจับซอย
จำจับร้อย
ซอยนะพวงมาเลยนะน้อง
พวงมาเลย
ไอ้เจ้า
เออจับซอยพวงมาเลยนะน้อง
จับซอยอาย
จับร้อยพวกมาเลย
ว่าซ่อนกรอบนั้นเสิร์ชหน่อยลำจับซอยพวงมาเลย
เสิร์ชหน่อยจำจับร้อยพวกมาเลย
และครูโซในส่งนี่กลับไม่สอดไส้แค้นสายใหญ่แค้นขวา
กำไหม ว่าซอดตรงกำไหม ซอดใจสายใหญ่ใจกว่าน้องเออใจใจใจกว่าละน้องใจสายใหญ่ใจกว่าว่าซอดส่งนวกรรมไหมซอยใจสายใหญ่ใจกว่า
กูไอ้สะเดืองมาเยืองกลางใจ
เรื่องเดียวพี่นาเนี่ยมาเยืองกลางสาย
ที่ขาได้อาปะปารา
เยืองสาย
ปฏิคาได้อานะพระปารา
น้องเออได้ฮาบปาลานั่นแหละน้องได้ฮานะบปาลาว่าซาเดืองเยืองกลางสายที่กาได้ฮาบปาลา
พระปาราละน้อง นะพระปารา ว่าครูไอ้สะเดืองก็มาเยืองข้างขวา
ไอ้ซาเดืองมาเยืองกลาง
ว่าซาเดืองก็มาเยืองกลางขวา
เยืองแล้วบ่าวเออกลางขวาปฏิคาได้อาตำลึงทอง
ว่าซาเดืองเยืองขวาตีกาได้ฮานะตำลึงทองนะน้องเออได้ฮาตำลึงทองนั่นแหละเอ้ยได้ฮานะตำลึงทองว่าซาเดืองเยืองกลางขวาที่กาได้ฮาตำลึงทอง
และตีขาแด ตำลึงทอง
พอดีเต็มที่นภานะ
ป่าหนัก
หยัดน้ำตีติ๊บ
ตีบแล้วตีบหนัก
บาเลยมึงติ๊บป่าหนักเลยแล้วยันกล้าคูไอ้นั่น เรากูน้ำตะเพื่อนน้ำหมดหนักเหมือนกันละ
ว่าตีนทีบนี่พานาค
ปานัก
สองมือชักพระเส้นทอง
ตีนที่พานาค
ปานัก สองมือจากแนวแสงทองนะน้องเออมือจากเอาแสงทองนั่นละน้องมือจากแนวแสงทองว่าตีนตีบนะปานักสองมือจากแนวแสงทอง
มือชักเอาเส้นทอง
หาในให้ได้จะเหมือนน้องหาเหลตาน้องได้เหมือนน้อง
เหมือนน้อง
รำทำนองพระเทวดา
น้องปฏิวดากันน้องเออ
กะน้องพระเทวดาละน้อง
ปฏิวดาวาใน
ละได้เมื่อน้องรำทำนองพระเทว
เมื่อน้องก็ทำนองปฏิวดา
ดา
โอ้ซ้อนเจ้าเอ๋ยซ้อนราม
โซนเจ้าเอ๋ยโซน
จนเอ้ยจน
แต่ว่าครูไอ้กะน้องคารำมันครูไอ้คารำ12ท่า
รำ
กูไอ้กาลำกาลำที่ต้องกา
การำ 12 ตาว่า
ว่าครูไอ้ได้น้อง
ว่ากูไอ้กาน้องเออกาลำกูไอ้กาลำ
การำครูไอ้การำทั้ง12ท่าออกการำ 12
กาลำละ 12ตา
ปลดลงลงมา
ตรงอันนี้ปลอด
พดน้ำทงในป่าลุงมา
ว่าครูไอ้แต่น้องการำนะครูไอ้การำท่าต่างกัน
กูไอ้กาลำ กูไอ้กาลำกาลำต่างกันว่ากูไอ้กาน้องเออกาลำ
การำต่างกัน การำ
กูไอ้กาลำตาต่าง
ตาต่าง
กัน
กันว่า
กัน
ว่าการำตั้งกัน
กา ลำต่างกัน
ไม่ได้กระนก
เออเมลายกาโน
แม่ลายกาโน
ว่าอย่าโยกแล้วก็เลิกให้เป็นอย่าโยกให้เป็นตาเกลือวัน
ยกให้เป็นนายเป็นเกลือวังว่ายายยกน้องเอ้ยเป็นยายยกให้เป็นละเกลือ
ให้เป็นเกลือว่า
เกลือวัน
ให้มารำท่าตั้งกัน
ไอ้รำทาตั้งกันอ้อ
เอ้ยลำตาต่างกัน
ว่ากลายเป็น
รำไปแล้วเศร้าเอ้ยอย่าเมย
ตรงอันนี้รำตาต่างกัน
สวยแล้วรำทาตั้งกัน
รำท่าตั้งกันว่ากลายเป็นน้องแมงมุมและ
ว่าเขา
กลาย
กลายเป็นแมงมุมจากเย้ย
เป็นแมงมุมแมงมุมจากเย้ยว่ากลายเป็นน้องเออแมงมุมเย้ยละ
แมงมุมแมงมุมจากเยย
แมงมุม
น้องจากเย้ยแมงมุมจากเย้ย
จากเยย
อารำทาพระยานิยมโต
ตานี้พระยาองค์โต
โต อร่อยลงน้องเออลงเล่นลอยลงลงเล่นเลยซะเย้ย
ลงเล่นลงเล่นสายใหญ่ว่าลอยลงกันน้องเออลงเล่น ลงเล่น
สายใหญ่
ว่าลงเล่นในสายใหญ่
ไอตัวนี้ลองมา
ตัวนั้นลองไป
ตัวนี้ลองมา
ตัวนี้ลงไป
ว่าริมกว้างแต่น้องเออแม่น้ำริมกว้างแม่น้ำหน้าพระคงคา
วังแม่น้ำแม่น้ำคงคาว่าริมวังกันน้องเออแม่น้ำริมวังแม่น้ำ
พระคงคา
แม่น้ำประคงคา
โอ้ซ่อนเจ้าเอ้ยซ่อนรำ
นี่ซ่อนเจ้าเอ้ยซ่อน
รำ
แต่ว่าครูให้กะน้องเออกะรำมันครู
ไอ้กะรำ
เทียมบา
ไอ้กะรำกะรำเตรียมบาว่ากูไอ้กะน้องเออกะรำ
แล้วครูไอ้ข้ารำละทาเทียมบา
ว่าให้รำตา
เทียมบา
เดี๋ยวที่
อย่ากำลังมันเลยนี่
มันน่ะแน่แต่ว่ารู้ไหมใจ
ช่วยอย่าง
นี่ไอ้น้องนี่รับบทใจเรานึกว่าป้าแดงรับ
ดูบลา
กาไก่ ไก่กันแล้วบอกว่าไม่เบื่อพวกปลาเล็กครับได้นะ
มันเนอะ
ไม่ก็เล่นกันทีนี้ปลาที
โอ้ว่าปลดปลง
เดี๋ยว
เดี๋ยวใจแล้ว
ปันนี้เลยเพื่อเป็นการไม่เอาเปรียบ
ใช่
เดี๋ยวผมไปนางผมไปรับบท
ไอ้นั่น
ไม่ได้
ไอ้นั่นเขาเรียกว่ากี้จ้อ โอ้ปรีดก็มึง
เอาไอ้ลูกหนูล่ะไม่ว่า
มัง
เราตาเล่ตาคุ้มน้อง
เล่เลยไม่เล่ได้
อ้าวเอ้ว่าเลยผม
ก็ต้องชอบเมื่อต่ำกอเกี้ยนกอปฏิบัติก็ชอบไป
ต่อเดี๋ยวถ้าว่าดีมารับเกรดสี่จากครู
ว่า
ถ้าว่าไม่ดีต่อเดี๋ยวเฮ้แก้ศูนย์ใหม่ต่อเดี๋ยว
อันนี้ครูสายันนะ
เอ้ยพ่อครูเองพ่อครู
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่กวนสันใจพ่อสายัน
สันชัย
มันเป็นแม่ครูหยุดลาวแต่อีกหน
เอ้ตู้ยาวเตรียมปอแม่มาเล่นกันที
เหงาตา
เอาตึงได้เรียวว่าทีนี้เด็กเดียวกะว่าเอาเจ้านักว่า
ปลดปลงนี่ลงมา
ว่าปลดปลงลงมา
ครูไอ้ควันเออการำครูไอ้การำตา
เทียมพอก
ครูไอ้การำแล้วการำเตรียมพอกว่าครูไอ้
ดอกเออการำ
แล้วครูไอ้การำเตรียมพอกการำ
ว่าเทียมพอก
วาดวายใจออก
วาดวายใจออก
ยอกนอกน้องเออเป็นเพล
ยอกนกเป็นเพนพาลานกเป็นเพนเป็นเพนพาลา
ว่ายอกนก
น้องเออเป็นเพน
ยอกนกเป็นเพน
พาลา
ว่าเป็นเพน
สูงเสมอนา
สูสูงเมื่อนา
ให้ถือสูง ชูสูงเสมอนา
ครูกับนักเรียนอย่ารบกัน
อันนี้ว่ารำสูงเสมอนาเรียก
ชอควันเออระยะเรียกชอระยะวงดอกไม้
ระยะระยะดอกไม้ว่าเรียกชอน้องเออระยะ
เรียกโชระยาพวงดอกไม้
ระยะพวงดอกไม้
ละฐานีปลดปลงผ้าลงมาได้
ปลดปลงและลงมาได้
ครูไอ้กะน้องเออข้ารำครูไอ้ข้ารำหน้าตาโคมเวียน
ละครูไอ้กาดำ
ว่าครูไงน้องเออกระดำ โคมเวียน
รำท่ากนกรูปวาด
กนกรูปวา
ว่าวาดวายกนกเอ้ยเมื่อละวาดวายเมื่อ
ซึ่งรูปเกียนวาดไว้เหมือนไว้เหมือนรูปเกียน
วาดวายน้องเอ้ยไงเหมือนละเวอกับลูกเกียน
ท่ากนกโคมเวียน
เดี๋ยวเดี๋ยวครูเดี๋ยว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  มึงเว้นวรรคให้เด็กว่ามั่ง ไม่ใช่ครูมาเฉลยก็สอบแมท
เอ้
มึงอย่าลืมตัว
ไอ้แจ็ค
อะ
ไม่ใช่ปะนั้นลูกกู้รับไปตันหมดวักที่ไอ้เปรตลูกขึ้นแล้ว
เอ๊ะแค่พี่ตายโหงนี่มึงเฮ้ย ตาอดตาอยากสอนมาแต่ไหนอ่ะ
อ๋อไม่ได้ทำไรวันเหรอ
นู่นเด็กไม่ใช่มันเอาทันดิโน เดี๋ยวลาวแล้วเดี๋ยว
ครูไล่ก้นแรงแต่ไปร่วมกันร้อนมันร้อน
กูสั่งย้ายไปอยู่โรงเรียนอื่นลาวเลย
ไอ้เราวันหยุดกับเทแต่เดเทวิ่งไปมากูเวียน
กาโตกเลยว่าเดี๋ยวก็ครูหลายคนก็เวียนกันสอนแต่มึงอะไม่ตุ้มไม่เลย
นาเวียนกาไปร้อนที่คน
ต้องเวียนไปสอนตีคนทุ่มให้เพื่อนมั่ง
ตึกเวียนนี่เวลาลูกกูรับบนในเม็ดวักก่อนตัววาขึ้นมา
โบปลานี่เวลาเขาตัดเขาทำบันนี้ครูต้องสอนลูกศิษย์
เอา
อะไรได้เดี๋ยว
ไม่รู้
กนกรูปวาด
อ๋อว่ากระนกรูปวาด
กระนกรูปวาด
วาดไว้กระนองเอ้ยเหมือนกะวาดไว้เหมือนนะกับรูปเกียน
วาดไว้ไงเหมือนไอ้เหมือนรูปเกียนว่าวาดไว้น้องเอ้ยไงเหมือนและน้องกับรูปเกียนไอ้เหมือนกับรูปเกียน
นี่ทากนกมันโกมเวียน
ลำมือกระนกโกมเวียน
ไอ้กนกมันโกมเวียน
กระนกโกมเวียน
ไอ้ยังลาวน้องเอ้ย ลาวกระเทียนปาตา
ยังลาวกาเจียนกาเจียนปาตานว่ายังลาวละน้องเออกาเจียนเจียนแล้วเออมาปาตานว่ากาเจียนปาตาน
น้องเอ้ยเว้ยนุด
นั่นนี่น้องเอ้ยเว้ยนุด
พระพุทธเจ้าพุทธเจ้าอามัน
จันนี่น้องเออเว้ยนุดพระพุทธเจ้าจะเจ้าอามัน
ว่าจันนี่ก็น้องเออน้องคราน
จันนี่น้องเอ้ยนงกัน
รามจะข้ามจะข้ามสมุทร
จันนี่น้องเออนงกลันพระรามจะข้าม
จะข้ามสมุทร
เดี๋ยว พอก็เปิดมานเด้งนอนตายอยู่นู่น แดงยังอยู่เลยเคยว่ายังไปแดงมาหรอแดงยังอยู่
แดงยังอยู่เลยจังวะ
แดงยังเลย แดงทำไมแต่นอนไหนก็ไปนอนแหล่โองแดงแดง ฮะ นอนแหล่โองนอนลูกเอ๋เลย
หลอดไม้แดง
รอดต้องรอดถ้าไม่รอดตุงยาวยัง ไม่วัดตุงยาวแก ไม่
ไปบางบ่อนเลย
กูให้สวดปังผลเลย